ค่ะ ต่อนะคะขออภัยที่มีคั่นจังหวะคั่นรายการไปถึงหน้าบ้านเมื่อสักครู่ดิฉันเองเนี่ยไปถึงหน้าบ้านก็พบว่า หน้าบ้านว่างเปล่าค่ะอาจจะเป็น สักท่านหนึ่งที่เข้าใจว่า ดิฉันอาจจะไปตลาดแล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็ไม่ทราบว่าท่านใดเป็นแขกประจำวันนี้ ที่ไม่แจ้งไว้เพราะบางท่านมาแล้ว ท่านอยู่ไกล แล้วก็มาเดินทางกว่าจะเดินทางมาถึง เห็นก็เลยต้องขอเวลาเพื่อไป รับแขกสักนิดนึงแต่ตอนนี้ค่ะ หลังจาก คิดว่ามีแขกมาตอนนี้มีเม็ดฝนหยดลงมาค่ะมาเยี่ยมค่ะก็กลับมาที่เรื่องของความอดทนสืบเนื่องเรื่องเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องที่ว่าเป็นความอดทนแล้วก็เมื่อมีคำติ ท่านก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องที่ตรงกับตัวท่านจริงอะค่ะท่านก็จะรู้สึกจะละอายแล้วเราก็ได้คุยกันถึงเรื่องว่าสรุปคือถ้าเป็นเรื่องที่ละอายเราก็จะต้องใช้ฉันทะ แล้วก็ปรับปรุงตัวเราเพราะว่าสิ่งที่ตรงความเป็นจริงและละอายความละอายเนี่ยจะเป็นตัวที่กระตุ้นนะคะกระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดจิตที่อยากที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เจริญขึ้น ค่ะมาในส่วนของ เรื่องคำติต่อนะคะคำติที่พูดถึง ท่านเจ้าของ ประสบการณ์มาเล่าต่อถึง คำติที่บางครั้งเนี่ยเป็นคำติที่เกินความเป็นจริงท่านก็รู้สึกว่าอยากจะตอบโต้ตอนนี้ความรู้สึกอยากจะตอบโต้เนี่ยค่ะแต่ท่านก็ตัดสินใจเลือกที่จะไม่ตอบโต้ พอตัดสินใจว่าไม่ตอบโต้แต่ท่านก็ยังอึดอัดเคืองๆหรือว่าแย้งๆนะคะเห็นเอาความรู้สึกดิฉันเข้าไปจับนะคะว่าบางทีมีความรู้สึก ไม่ตอบโต้แล้วบางทีก็อึดอัดเอ๊ะมันไม่ใช่อย่างลึกๆยังไม่สงบยังไม่ยอมในบางครั้งที่เกิดขึ้นนะคะ ท่านสมณะก็แนะนำว่าในส่วนนี้เราต้องใช้เรื่องของปัญญาพิจารณาเข้าไปว่า เรื่องที่เราไม่ตอบโต้ก็เป็นการที่ เราเงียบไปปัญหาที่จะเกิดจากการที่เราโต้ไปโต้มามันก็จะน้อยลง นะคะแต่ว่าจะมีคำพูดที่เขาอาจจะเข้าใจเราผิดแล้วก็เอาไปพูดต่อก็จะเสียหายกับตัวเราในระยะยาว ท่าน ก็เป็นเรื่องที่เราหาจังหวะตัวดิฉันเองถ้าเกิดกับตัวดิฉันเองเนี่ยดิฉันก็หาจังหวะที่จะเข้าไปชี้แจงอธิบายถ้าสมมติว่าเราดิฉันเองชี้แจงอธิบายแล้วเขาฟังเข้าใจแล้วก็ทำให้เรื่องเนี่ย คลี่คลายไปได้แต่ถ้าพูดไปแล้วเขาไม่ฟัง แถมยังจะกลายเป็นประเด็นเรื่องราวที่มากกว่านั้นดิฉันเองก็ ต้องกลับมา เห็นให้ได้ว่า เราได้ ดิฉันเองได้ทำไปแล้วในส่วนที่คิดว่าเป็นการชี้แจงอธิบายแล้วเขายังเห็นอย่างของเขาอยู่ แล้วก็พูดอย่างของเขาอยู่นั่นเป็นเรื่องที่ เราไป ห้ามเขาไม่ได้ เป็นกรรมของเขาที่เขาลงมือทำ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นวิบากของเราเราคงเคยไปทำอะไรใครเขามาก่อนพอเรามองตรงจุดนี้แล้วเรายอมรับความเป็นจริงได้สิ่งนี้จะทำให้เราเกิดความวางใจแล้วก็จบเรื่องนี้ได้ แต่เราก็ต้องฝึกทำซ้ำบ่อยๆนะคะเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยเกิดการยอมรับการฝึกทำซ้ำตรงนี้ก็คือไม่ใช่แค่คิดแต่เป็นการเข้าถึงสภาวะในใจเราว่า มันเป็นส่วนของเขาทำกรรมนะ และเป็นส่วนวิบากของเราคือให้เกิดเป็นตัวสภาวะเนี่ยดิฉันก็จะเอาเรื่องของคำว่าความรู้สึก นะคะเอาเรื่องของความรู้สึกเข้ามา เคียงคู่ไปด้วยเพราะในสภาวะที่เกิดเนี่ยมันจะมีตัวความรู้สึกที่เราไปคู่กันนะคะเน้นไม่แน่ใจว่ามีคำอะไร ที่จะ เป็นคำแทนคำว่าความรู้สึกได้แต่ในสภาวะเรียนจับอ่านตัวเองได้ว่าในคำว่าสภาวะดิฉันจะมีเรื่องของคำความรู้สึกเข้าไปร่วมด้วยมันทำให้เรียนรู้สึกได้อ่านสภาวะตัวเอง ค่ะในส่วนนี้ เรายังจะต้องพิจารณาเข้าไปอีกว่า ถ้าเราตัดสินใจที่จะเงียบ เราก็จะต้องมองให้เห็นว่าการเงียบของเรามีข้อดีอะไร แล้วก็เพื่อทำให้สนับสนุนว่าสิ่งที่เราทำ มันใช่นะคะอันนี้เดียนก็เรียนรู้มาจากในรายการซูมวันนี้เพราะบางครั้งเลือกที่จะเงียบแต่ข้างในก็ยังอึดอัดยังมองไม่ออกว่าเอ๊ะเงียบแล้วมันดียังไงก็จะทำให้เรามีข้อแย้งฉะนั้นในจุดนี้ก็จะต้องมองให้ลึกมองให้ชัดว่า เราเงียบก็ดีทำให้เราไม่มีเรื่องถกเถียงโต้ตอบกันต่อ แต่ตามที่ว่าไว้ว่าคือเมื่อมีโอกาสเราชี้แจงได้ก็ชี้แจงทั้งนี้ท่านสมณะยังแนะอีกว่าเราก็จะต้องมีการวิเคราะห์เข้าไปอีกค่ะว่าตัวเราอ่ะกับหมู่กลุ่มในเมื่อหมู่กลุ่มเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเป็นหมู่มิตรดีแล้วคำตำหนิของท่านเนี่ยค่ะเป็นคำตำหนิที่ท่านประกอบด้วยการมีปัญญาผู้ตำหนิเนี่ยมีการตำหนิอย่างมีปัญญา เราก็จะยิ่งได้ความเจริญขึ้น นะคะแต่ถ้าคนนั้น ไม่มีปัญญา ตำหนิแบบ อธิบายก็แล้วอะไรก็แล้วเราก็อาจจะต้อง วางใจแล้วก็เข้าใจเขานะคะหรืออีกอย่างหนึ่งดิฉันแวบขึ้นมาแวบคิดขึ้นมาว่าอีกอย่างหนึ่งดิฉันเองอ่ะก็ยังไม่มีปัญญา <laughs> ค่ะขอคำนิดนึงนะคะดิฉันก็ไม่มีปัญญาที่จะไปดูออกว่าสิ่งที่ท่านตำหนิมันเป็นของดีแต่ว่าไปตีทิ้งว่ามันสิ่งที่ท่านตำหนิเป็นของไม่ดีมันก็เป็นความไม่ฉลาดเป็นความไม่ฉลาดก็ถือว่าในส่วนนี้ในฐานะผู้ที่กำลังศึกษาและปฏิบัติภาคเพียรเพื่อให้ตัวเองมีความเจริญขึ้นก็จะต้องไม่ลืมนิดนึงว่าอาจจะเป็นความไม่ฉลาดของตัวดิฉันเองที่จะเข้าใจในคำตำหนิของท่านค่ะมีอีกท่านหนึ่ง ค่ะมีอีกท่านหนึ่งท่านได้ นิดหนึ่งนะคะเหลือไปเห็นโน้ตเล็กๆสคริปต์เล็กๆที่จะพูดต่อค่ะว่า เวลาเป็นการสรุปของท่านสมณะนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าโอ้วันนี้ ดิฉันเองได้หัวใจตรงเนี้ยค่ะแล้ว ข้ามไปได้ไงไม่ทราบ ได้ตรงจุดนี้เป็นหัวใจนะคะเพราะนั้นก็เลยดึงกลับมาพอเห็นปั๊บว่าตัวเองข้ามไปก็เลยต้องขอดึงกลับมาพูดสรุปก็คือว่าเมื่อเราเจอสิ่งกระทบกระทั่งหรือที่เรียกว่าผัสสะแล้วเราเข้ามาอ่านใจของตัวเราเองอะจับได้ว่ามีความชอบใจหรือไม่ชอบใจจุดนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวที่เป็นความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นชอบใจหรือเป็นความไม่ชอบใจความชอบใจก็เป็นความสุขแต่ก็ไม่ลืมนะคะว่าความสุขเนี่ยก็คือความทุกข์ที่ สวมหน้ากาก มาให้เราเพลิดเพลินนะคะ คำชมมาแล้วเราชอบใจรู้สึกเป็นสุขก็จะเป็นความทุกข์เพราะว่าจริงๆสุขกับทุกข์เป็นเรื่องเดียวกันเป็นแต่ว่า เปลี่ยนหน้าตามาให้เราหลง นะคะที่ว่าสุขกับทุกข์เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเพราะว่า ในกว่าที่เราจะแสวงหาคำชม หรือของอร่อย เราก็จะต้องไปดิ้นรนทำแสวงหา นะคะอย่างคนที่มุ่งมั่นว่าเอ้ยทำออกไปแล้วจะต้องมีคนชม นะคะ อันนี้ก็เป็นความสุข เมื่อได้รับคำชมแต่แท้จริงเป็นความทุกข์ นะคะแท้จริงเป็นความทุกข์นั้นสุขกับทุกข์เนี่ย เป็นเรื่องที่ เรื่องเดียวกันเป็นแต่เปลี่ยนหน้าฉะนั้นเมื่อเราอ่านความชอบใจไม่ชอบใจแล้วเราสรุปลงตรงคำว่าความทุกข์ เราก็จะเห็นชัดขึ้นว่า มีแต่เรากับกิเลสของเราเท่านั้น นะคะท่านเห็นประทับใจตรงนั้นนะคะตรงประโยคนี้นะคะว่ามีแต่จริงๆเนี่ย มีแต่เรากับกิเลสของเราเท่านั้น สิ่งที่เป็นสิ่งภายนอกที่มาที่เราไปสัมผัสสัมพันธ์มีหรือมีผัสสะเป็นเหตุการณ์เป็นอะไรสิ่งเหล่านี้เป็นล้วนเป็นสิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปรู้จักใจของเราแล้วก็รู้จักกิเลสของเรา นะคะแต่เมื่อเรา จับอ่านได้ว่าเรามีความชอบใจไม่ชอบใจ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือว่า เห็นว่าเป็นทุกข์แล้วเราก็จะต้อง สร้างความยินดีในการที่เราจะจัดการกับความทุกข์เพราะการสร้างความยินดี เสมือนกับทำให้เราสุขเล็กๆแต่สุขในเชิงนี้ไม่ใช่สุขจาก ความรู้สึกว่า ได้เสพรสอร่อยหรือว่าได้ตอบสนองได้สมดังใจแต่เป็นความสุขเล็กๆที่ใช้อาศัยให้มีกำลังค่ะความยินดีถ้ามองว่าเป็นรูปความสุขดิฉันก็มองว่าเป็นเหมือนขั้นบันไดให้เราอาศัยเพื่อเรามีแรง เพื่อเราสามารถก้าวเราไม่สามารถ เดินทางจากชั้นหนึ่งชั้นพื้นดินขึ้นชั้น สูงกว่าได้ทีเดียวเพราะขาเราสั้น <laughs> ดิฉันก็เป็นคนที่กำลังฝึกภาคเพียรเป็นผู้ที่กำลังฝึกภาคเพียรขาดิฉันก็ยังสั้นอยู่สมมติความภาคเพียรของดิฉัน ยังไม่ได้ระดับที่จะกระโดดพรวดเดียวถึงข้างบนได้ฉันก็จะต้องสร้างเป็นความยินดีเป็นระดับระดับเพื่อให้ตัวเองมีกำลังในการก้าวไปสู่ขั้นที่สูงขึ้นจนย้ายจากพื้นดินไปอยู่ชั้นบนได้นะคะค่ะในส่วนนี้ก็คือสรุปลงตรงที่ว่า เมื่อเรามี สิ่งที่มากระทบมีสัมผัสสัมพันธ์หรือมีเหตุการณ์เรื่องราวเราจับอ่านอาการใจของเรา เมื่ออ่านอาการใจของเราได้ว่านี่คือความทุกข์ เรา จัดการปรับเปลี่ยนใจให้มีความยินดีเบิกบาน กับสิ่งที่เกิดแล้วก็ยินดีเบิกบานกับ การที่ได้ เห็นในอาการใจของเราที่ จับได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ใหม่ๆไม่ใช่เรื่องที่ฝึกได้ง่ายแต่ถ้าทำบ่อยๆเราก็จะ เห็นถึงว่าอ่านอาการใจได้เราน่ายินดีเพราะว่าเราจะได้เข้าไปจัดการกับใจของเราที่ในอาการใจนั้นมีตัวกิเลสเราก็จะเอาตัวกิเลสที่ออกมาในรูปความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือออกมาในรูปของความยึดถือ นะคะ ค่ะพอกิเลสเขาจะมีสาม <laughs> เรียนใช้คำว่าสามสถานะนะคะคือเป็นกิเลส จริงๆก็น่าจะมีสองสถานะกิเลสที่อยู่ในภาวะนิ่งๆเรียกว่าอุปทาน กับกิเลสที่แสดงเป็นตัวอาการออกมา ค่ะวันนี้น่าจะเน้นยังมีเรื่องอยากคุยอีกนะคะแต่แขกที่ ไม่ได้รับเชิญ <laughs> เม็ดฝน <laughs> ซึ่งจริงๆก็เป็นตามฤดูกาลนะคะที่ว่า ฝนน่ะมา ตามฤดูกาลเขาแต่ดิฉันเลือกออกมาอยู่ ไลฟ์ในกลางแจ้งตรงนี้เพราะมีความรู้สึกว่า มีพลังแล้วก็สามารถใช้เสียงได้มากมากกว่าอยู่ในอาคารซึ่งในอาคารเนี้ย บ้านห้องที่อยู่เนี่ยค่ะก็จะติดกันแล้วก็ผนังเนี่ยค่ะก็จะสามารถที่จะได้ยินเสียง แล้วก็เกรงใจ เพื่อนบ้าน เพราะว่า ท่านอาจจะมีช่วงเช้าอาจจะยัง บางวันท่านมีภารกิจงานเยอะงานดึก ท่านอาจจะยังต้องการพักตรงนั้นอยู่นะคะเพื่อได้ไม่เป็นการรบกวนค่ะก็ขอเรียนว่า ในระหว่างนี้เม็ดฝนก็มาหยุดหยุดนะคะมาหยุดหยุดก็ถ้ามาหนักเรียนก็ขอจบ แต่วันนี้อย่างรวดเร็วค่ะแต่ตอนนี้ยังพออยู่ได้ค่ะมีแค่กระดาษชื้นๆนิดนึงค่ะมีอีกท่านหนึ่งในผู้ร่วมรายการนะคะท่านพูดถึงพอดีท่านน่ะมา ทั้งตัวพ่อบ้านกับแม่บ้านผู้ร่วมรายการท่านนี้เป็นแม่บ้านก็ ใช้หน้าจอซูมคนละจอกันท่านก็ ก่อนเข้ารายการท่านก็ ติ่งทางพ่อบ้านนิดนึงว่าเวลาออกหน้าจอซูมฉากหลังน่าจะเป็นระเบียบนิดนึงพ่อบ้านก็ ตอบกลับมาว่า ตัวแม่บ้านเองสังขารไปนะปรุง ประมาณว่าปรุงเยอะไปไหมว่า ไม่เป็นระเบียบอะไรเงี้ยนะคะแม่บ้านก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยด้วยการที่เล่าถึงการอ่านใจของตัวเองว่าเมื่อพ่อบ้านติ่งมาแบบนี้ตัวแม่บ้านเองก็หยิบ เอาเรื่องนี้มาอ่านใจตัวเองว่าจริงนะ ตัวใจท่านเองอะสังขารหรือมีการปรุงแต่งพอเห็นปั๊บก็ปรุงตามใจท่านท่านสมณะก็ชี้โยง แล้วก็ดิฉันก็ได้เห็นแบบเป็นข้อสรุปตัวดิฉันเองว่าโอ้คำติงของตัวพ่อบ้านอะแล้วแม่บ้านไวอะค่ะในการนำ คำติงของพ่อบ้านว่าสังขารเยอะไปไหม แล้วท่านสมณะก็เสริมว่า ตัวจุดเนี้ยเดียนจับได้ว่าเหมือนท่านเสริมว่าการสังขารนะบางทีเราเอาความยึดของเรายึดว่าจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะยึดว่าเป็นระเบียบแล้วเราก็เลยเหมือนกับ พูดออกไปบอกคนอื่นตามอย่างที่เรายึด นะคะ ถ้าเป็นความยึดของเรา และเราเห็นว่าเป็นเรื่องดีนะคะเป็นเรื่องดีก็อาจจะใช้ ส่วนหนึ่งก็คือลงมือทำลงมือช่วยพ่อบ้านในการจัด ฉากหลังให้เป็นระเบียบที่เพื่อที่ว่าครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะได้ดูเป็นระเบียบขึ้น ตรงจุดนี้เดนก็เข้าใจว่าเสมือนว่าเมื่อการยึดดีไม่ใช่ไม่ดีเสมอไปแต่การยึดดีถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องดีเราก็เป็นการสมาทานแต่ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นการ เหมือนกับไปทำให้เกิดความ เดือดร้อนแล้วก็ยึดแล้วก็วางไม่ได้ บอกไปแล้วถ้าพ่อบ้านไม่ทำตามสมมุตินะคะบอกไปแล้วพ่อบ้านไม่ทำตามก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำตามอาจจะขุ่นเคืองไม่ทันกลับมาอ่านใจตัวเองตัวนี้ก็จะเป็นความยึดที่เป็นอุปทานนะคะนั้นก็ได้ทำความเข้าใจอ๋อความยึดเนี่ยอย่างนี้นะถ้ายึดแล้วดีเราสมาทานเราช่วยเขาได้เราช่วยนะคะช่วยจัดฉากหลังให้เราช่วยนะคะก็กลับมาได้เห็นว่าตัวดิฉันเองล่ะ ว่าดิฉันเองเนี่ย ไว กับ ความคิดไวกับการลงมือทำ หรือไวกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่คนอื่นบอกติติงมา ดิฉันไว แค่ไหนถ้าเดียนมีความไว แล้วก็มีวิธีการคิดมีการน้อมใจที่จะปฏิบัติธรรมก็เข้าสู่เรื่องของการเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย นะคะแต่สิ่งสำคัญตัวเราเองอยู่กับตัวเราเองตลอด ทุกๆวินาทีแต่เรามีสติที่จะคอยบอกเตือนตัวเราในสิ่งที่เราควรจะ สมาทาน นะคะมากกว่าการอุปทาน เราอยู่กับกิเลสของเราแล้วเราจัดการกิเลสของเราออก เราได้เตือนตัวเองว่าเราอะ อยู่กับกิเลสของเราแล้วเรามีวิธีการจัดการเราเป็นฟังธรรมมาเยอะๆแล้วอะเรามีการทำจิตของเราเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายในการจัดการกับตัว กิเลส ตัณหาอุปทานความอยากมีอยากได้อยากเป็นหรือความยึดของเรามากน้อยแค่ไหน ถ้า เราจัดการกับตัวเรา เราก็จะได้พัฒนาตัวเรา นะคะ ในทำนองเดียวกันถ้าเป็นตัวเราเองที่บอกคนอื่น เหมือนจะจบนะคะเมื่อครู่พูดเหมือนจะจบ แต่ว่าก็ยังมีประเด็นนะคะ มีประเด็นอีกนิดนึงนิดเดียว เหมือนกับบอกถ้าเราบอกเตือนคนอื่นแล้วเขาไม่เอากับเราด้วยหรือเราอธิบายคนอื่นเขาไม่เอาด้วย เราก็ต้อง เข้าใจว่า เขาก็มีกรรมของเขากรรมคือการกระทำ ส่วนตัวเราเองถ้าสิ่งที่เขาทำมันกระทบกับตัวเรา นะคะ ซึ่งอาจจะกระทบดีหรือไม่ดีก็เป็นสิ่งที่เราจะยอมรับความจริงว่านี่คือวิบากของเรา ถ้าเรา รับได้ว่าเขามีกรรมของเขาเรามีวิบากของเราเราวางใจทุกเรื่องก็จะน่าจะจบนะคะสิ่งที่ผ่านมาก็ยืนยันความจบได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าในชีวิตเรามีเยอะแยะที่เรากำลังทำเพื่อให้ถึงความจบค่ะ เหมือน ฝน เม็ดฝนรู้เห็นเป็นใจนะคะแล้วก็มีโอกาส พบกันในไลฟ์สดครั้งต่อไปนะคะเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะขอบพระคุณนะคะ